สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาดูรีวิวอีกหนึ่งรีวิวนะคะ ของคุณน้าเรืองนะคะ ว่าได้ทดลองแช่นะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวสมุนไพรแช่เท้าแช่มือนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เอ่อ น้าเรืองได้ทดลองใช้ตัวสมุนไพรตัวนี้นะคะ เกลือสมุนไพรแช่เท้าแช่มือค่ะ แช่แล้วก่อนแช่มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนแช่ก็มีอาการมึนชา เวลานอนก็เป็นตะคริวครับ เป็นตะคริวตามมือตามเท้าอะเวลานอนขดนอนอะไรมั่งเนี่ย พอได้มาแช่เกลือสมุนไพรก็รู้ว่าอาการมันมันดีขึ้นเยอะ ดีมันผ่อนคลาย
ค่ะ แล้วแช่มาแล้ว
แล้ว
เอ่อ แช่กี่ครั้งแล้วคะ
ใช้มาประมาณนี้ตอนนี้ประมาณสามครั้งนะครับ มันก็อาการดีขึ้น
สาม โอเคค่ะ แช่แล้วก็คือมีอาการดีขึ้นก็คือทุกวันนี้ไม่
ครับ ก็ ก็ยังจะใช้ต่อไปอยู่ครับ
ไม่ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตอนนี้คือไม่มีอาการปวดแล้วหรือว่ายังไงคะ
ไม่ไม่ไม่มีครับ ไม่มีดีขึ้นเยอะเลย แต่คิวก็ไม่กินไม่ไม่ไม่เหมือนแต่ก่อน ก็นอนหลับสบายมันคลายเส้นคลายตามมือตามเท้าที่เราแช่น่ะ
อ๋อ โอเคค่ะก็คือ
ก็ดีอยู่เยอะอยู่
ค่ะ
ดีมากเลย
โอเคค่ะ อันนี้ก็คือคุณน้าเรืองนะคะ ก็คือก่อนจะใช้นะคะ มีอาการนะคะ เป็นตะคริวตามมือตามเท้านะคะ
ก็ ครับเป็นตะคริวตามมือตามเท้า
โอเคค่ะ พอใช้แล้วประมาณสามครั้งนะคะ แล้วก็
สามครั้งก็
ตอนนี้ก็คือไม่ค่อยเป็นตะคริวแล้วนะคะก็
ไม่ไม่ไม่ครับ ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นเลยนะคะโอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
แนะนำนะคะตัวนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นตะคริวนะคะ ชาตามมือตามเท้านะคะ เกลือสมุนไพรแช่เท้าแช่มือนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ